ไม่มีต้นทุนไม่มีประสบการณ์กับธุรกิจแบบนี้ประเภทนี้ เราจะเริ่มอันนี้อ่านคำถามให้ฟังนะ เราจะเริ่มและประคองยังไงในช่วงครึ่งปีแรก ที่เรายังแทบไม่มีต้นทุน แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจแบบนี้ครับ เป็นคำถามของหลาย ๆ คนที่เอามาจากคนที่ยังรู้สึกว่าลังเลที่จะตัดสินใจยังไม่ได้สมัครทำธุรกิจ แอมเวย์ หรือยังไม่กล้าที่จะสมัครเพราะว่ามีความแบบกังวลสงสัยอยู่เออว่าเฮ้ยถ้ามันได้อย่างที่เราต้องการจริงๆอ่ะเอ้ยแล้วเราไม่มีต้นทุนนะไม่มีประสบการณ์นะไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเลยอ่ะเราจะทำยังไงดีนะครับ อย่างแรกเนาะเรื่องของเอาสองประเด็นแล้วกันก็คือหนึ่งไม่มีต้นทุนนะครับก็แล้วก็สองก็คือไม่มีประสบการณ์นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือประคองยังไงในช่วงครึ่งปีแรกเนาะเอาประสบการณ์ตัวเองเลยแล้วกันเล่าง่ายที่สุดเนาะเป็นเรื่องจริง อ่าไม่ไม่มีสคริปต์เลยนะมีแค่นี้จดมาแค่คำถาม อ่าไม่มีต้นทุนเนี่ยไม่ใช่ปัญหาไม่มีต้นทุนเนี่ยแสดงว่าเรามีปัญหาเรื่องการเงินเงินไม่พอใช้ใช่ไหมครับเราเลยไม่มีทุนที่จะไปทำธุรกิจหรือไปทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมาทำ แอมเวย์ ไงเพราะมันเป็นโอกาสที่จะทำให้เรามีเงินเพิ่มขึ้นนะครับทำยังไงก็ทำตามแผนที่เราเขียนเนาะก็เราก็จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่ว่าต้นทุนเดิมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเรามีอะไรบ้างเราลองเปิดเขาเรียกว่า เปิดมุมมองเปิดเปิดกรอบความคิดแล้วกันเปิดกรอบความคิดของเราดูซิว่าเฮ้ยต้นทุนที่เรามีอยู่อะที่ไม่ใช่เงินก็ได้เออเรามีความรู้อะไรบ้างเรามีความถนัดอะไรบ้างเรามี soft skill อะไรบ้างเรามีทักษะมีอะไรบ้างที่มันสามารถแบบ เอามาใช้ได้อะเออการสื่อสารทำเป็นไหมโซเชียลมีเดียทำเป็นไหมโพสต์ Facebook เป็นไหม ไอ จี เป็นไหมพูดเป็นไหม <laughs> เออแล้วก็อ่าสิ่งที่เราต้องใช้อยู่แล้วเนี่ย ก็คือของใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับอย่างที่ทุกคลิปจะพูดเรื่องนี้หมดก็คือของใช้ในชีวิตประจำวันนั่นคือต้นทุนของเรานะครับเราแค่เปลี่ยนยี่ห้อมาลองใช้ดูเอาง่ายๆก่อนยาสีฟันเนี่ยวันนี้ต้องแปรงฟันไหมฟังคลิปนี้จบคืนนี้ต้องแปรงฟันไหมอ่ะเออพรุ่งนี้เช้าตื่นมายังต้องอาบน้ำอยู่ไหม มีใครคิดไหมคิดต้องคิดก่อนไหมว่าพรุ่งนี้จะแปรงฟันจะอาบน้ำไหมไม่มีนะครับทุกคนต้องใช้อยู่แล้วแต่เราไปใช้ของอะไรล่ะเราใช้ยี่ห้ออื่นถูกปะเราแค่เปิดใจอะเปลี่ยนมาใช้ของ แอมเวย์ แค่นี้ทำได้ไหม ถามคำแรกก่อนทำได้ไหมเออแค่เปลี่ยนยี่ห้อยาสีฟันเนี่ยกล้าเปลี่ยนไหมอืมถ้าเปลี่ยนไม่ได้สองร้อยกว่าบาทเนี่ยไม่ต้องมาทำแล้วธุรกิจอื่นใช่ปะทำไม่ได้นั่นแหละแล้วทีนี้ <laughs> อันนี้พูดก็เรื่องจริงอ่ะเออมันก็คือต้นทุนที่เรามีอยู่แล้วเราแค่เปลี่ยนของใช่ไหมครับอย่างที่สองเราไม่มีประสบการณ์เลยใช่ไหมครับอืมอันนั้นคือต้นทุนเนาะไม่มีต้นทุนไม่เป็นไรแล้วอีกอย่างมันเทียบกับธุรกิจอื่นแล้วมันง่ายกว่าไหมล่ะ มันง่ายกว่าตรงที่ว่าเราไม่ต้องลงทุนทำสินค้าสต็อกของจัดส่งทำโรงงานทำบัญชีทำหน้าร้านลงทุนกับการสร้างแอปพลิเคชันหรือต้องมาจ้างพนักงานหรืออะไรเลยไม่มีเลยจนประสบความสำเร็จก็ไม่มีเลยธุรกิจโตแค่ไหนก็ไม่มีเลย เออ ดีไหมล่ะธุรกิจแบบนี้นะครับ อืม เพราะฉะนั้นก็คิดง่ายๆแค่นี้เอง อืม แค่ก็ก็เปลี่ยนของก่อนนะครับ อันที่สองก็คือไม่มีประสบการณ์เนาะ ไม่มีประสบการณ์แน่นอน ไม่มีใครเกิดมามีประสบการณ์เลย ประสบการณ์เกิดจากการลงมือทำเท่านั้น ถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ได้ไง สินค้าจะดีจริงไหม ถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไง แล้วการลองก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่าสินค้าสามารถคืนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนเงินได้ ไม่รับประกันความพอใจนะครับ เพราะฉะนั้นมันน่ากลัวไหมอะที่เราจะลองซื้อยาสีฟันกริสเตอร์มาลองแปรงฟันดู แล้วก็ เอ่อ ดีไม่ดีค่อยว่ากัน ไม่ดีก็คืนเงิน อืม แค่นี้กล้าทำไหม ถ้ากล้าทำก็ทำเลยนะครับ อ่ะ ประสบการณ์เนาะ ประสบการณ์ในการทำธุรกิจ อ่ะ ลงรายละเอียดให้ ประสบการณ์ในการทำธุรกิจเนี่ย แน่นอนว่าตอนแรกเนี่ย หลายคนจะกังวลว่า เฮ้ย ฉันไม่เคยทำเลยอะ แล้วมันต้องทำยังไงอะ แล้วจะไปคุยกับใครอะ ต้องไปขายของหรือเปล่า ต้องชวนคนมาไหม ต้องนู่นต้องนี่ เราคิดกังวลไปสารพัดเลยอะ เหมือนกับวันแรกที่เรากำลังจะเข้าโรงเรียน หรือเรากำลังจะสอบเข้ามหาลัย หรือกำลังจะเข้าทำงานอะ มันมีความกังวลอย่างนี้แหละ แต่อะไรทำให้เราตัดสินใจเข้าไปทำงานอะ อะไรตัดสินใจ อ่า ทำให้เราตัดสินใจต้องสอบเพื่อเข้ามหาลัย หรือต้องไปเรียน หรือต้องทำอะไรสักอย่างอะ อืม มันคือเพื่ออนาคตของเราใช่ไหม เออ เพื่ออนาคตของเรา เพื่อให้ได้เงิน เพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อให้บรรลุความฝันหรือเป้าหมายของเราไง เราถึงตัดสินใจทำแบบนั้นน่ะ ก็เหมือนกัน การที่เราจะทำ Amway เนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนว่า Amway เนี่ย มันตอบโจทย์ชีวิตของเราให้เรื่องอะไรบ้าง เราต้องการอะไรบ้าง อืม เราต้องกำหนดเป้าหมายก่อนเนาะ อยากมีรายได้เท่านั้นเท่านี้ อยากมีชีวิตแบบไหน วิถีชีวิตยังไง สิ่งที่งานอื่นมันให้ไม่ได้อะ แล้ว Amway มันให้ได้อะ หาตรงเนี้ยให้เจอ เราจะได้ รู้สึกว่าเราจะเริ่มแบ่งเวลามาทุ่มเทกับมันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์เนี่ย เดี๋ยวลงมือทำก็มีเอง อีกอย่างเราไม่ได้ทำคนเดียวไม่เหมือนธุรกิจอื่นที่เราเริ่มต้นมาแล้วเราต้องแบบ start up alone หรือว่าเราต้องแบบ เอ่อ คือ ต้องทำตรงคนเดียวต้องคิดแล้วก็ต้องแบบมันไม่มีใครมาคอยสอนเราอะเหมือนในธุรกิจ Amway ที่เรามี upline อะที่ทำงานกับเราด้วยอะแล้วก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องอะแล้วก็ทำไปกับเราด้วยอะอันเนี้ยโคตรดีเลย แล้วอีกอย่างคือ upline ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็ยังช่วยเราทำงานอยู่ด้วย อันนี้คือข้อดีนะครับ มันเป็นระบบที่ดีมากๆที่คนข้างบนต้องมาช่วยคนข้างล่างให้ประสบความสำเร็จก่อนนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลเลย เราอยู่กับคนมีประสบการณ์อ่ะเขาทำสำเร็จแล้วอ่ะ ถ้าเราทำกับเขาอ่ะ มันจะไม่สำเร็จได้ไงใช่ป่ะ อ่า อันนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องประสบการณ์นะครับ แล้วเราจะเริ่มและประคองยังไงในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ ครึ่งปีแรกเนี่ย อ่ะเล่าของประสบการณ์ตัวเองแล้วกันที่มารินทำเนาะ ครึ่งปีแรกเนี่ยเป็นครึ่งปีที่ ตอนเริ่มต้นเรามีความกังวลทั้งหมดเลย ว่าโหสินค้ามีเยอะจังเลยอะไฟล์เสียงก็มีเต็มไปหมดเลย เราจะเริ่มเรียนรู้จากอะไรก่อนดีเดี๋ยวนี้ คือเมื่อก่อนมีสินค้าอยู่ไม่กี่ตัวเดี๋ยวนี้มีเป็นร้อยรายการเลย แล้วมันมันคือความกังวลนะเนาะว่าจะทำไง แต่เราตัดสินใจแล้วว่าเราต้องการทำเพื่อเปลี่ยนชีวิตอะเพราะฉะนั้น ก็ไม่ใช่อุปสรรค อุปสรรคแค่ความคิดของตัวเองแค่นั้นเองที่บล็อกตัวเองไว้นะครับ ครึ่งปีแรกเนี่ยมารินก็ทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการเรียนรู้ก่อน ไม่คุย ไม่ขาย ไม่ชวน ไม่มียอด <laughs> ไม่มียอดธุรกิจยังไม่โต มีแต่ยอดที่ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เอง แล้วก็เริ่มประทับใจสินค้าขึ้นเรื่อยๆ ตัวแรกที่มารินมาใช้คือคอลลาเจน นิวทริไลท์คอลลาเจนนะครับ ที่ลองเปิดใจซื้อคอลลาเจนบ้าอะไรตั้งเดือนตั้งกล่องละพันกว่าบาท ซึ่งไม่เคยกิน แต่พอกินแล้วเลยเข้าใจว่าทำไมมันถึงพันกว่าบาท และมันคุ้มที่จะกินมาตลอด เป็นปีๆ ไปดูกล่องที่ห้องได้นะครับ เรียงเป็นตับเลย ก็มันดีจริงไง แล้วคนมันทักไง พอคนทักแล้วมันเกิดธุรกิจไง เออ แค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็เริ่มได้เงินคืน แล้วก็เริ่มใช้ฟรี นี่ แล้วก็เนี่ยช่วงครึ่งปีแรกนะครับ คนใหม่ให้โฟกัสกับเรื่องของการฟังไฟล์เสียงกับเรียนรู้เยอะๆก่อน แล้วเข้า meeting จัดเวลามาเรียนรู้ เหมือนตอนที่เราจะเรียนรู้ตอนเข้ามหาลัยอ่ะ อืม เราทำไมถึงยอมเรียนตั้งสี่ปีหกปีอ่ะ เพื่อที่จะออกมาทำงานให้คนอื่นรวยอ่ะ พูดตรงไปปะ เพื่อจะออกมาทำงานให้คนอื่นรวยอ่ะ เออ เพื่อมารับเงินเดือน เพื่อให้มีรายได้อ่ะ แต่เราก็ต้องมาดูเนี่ยว่าเราทำ แอมเวย์ แล้วแบบมันจะเป็นชีวิตของตัวเองอ่ะ เราไม่ได้ทำงานให้คนอื่นอ่ะ มันเป็นธุรกิจของตัวเองอ่ะ ทำไมเราถึงสละเวลามาเรียนรู้ไม่ได้อ่ะ แค่วันละครึ่งชั่วโมงทำได้ไหม หรือวันละหนึ่งชั่วโมงก็ดี อ่ะ ถ้าทำไม่ได้จริงๆสัปดาห์ละหนึ่งถึงสามชั่วโมงทำได้ไหม มันจะไม่มีเวลาขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เออ เวลาไปทำอะไรหมด จริงๆทุกคนมีเวลาใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ค่อยเรียนรู้กันประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกเนี่ยเรียนรู้ให้ได้เยอะที่สุด เพราะมันเป็นธุรกิจที่เรายังไม่มีประสบการณ์ ยังไม่เคยทำมาก่อน และไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้เลย พอเราไม่รู้เราก็เลยกลัวแล้วก็กังวลนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีกำจัดความกลัวความกังวลก็คือการเรียนให้รู้เยอะๆ ไม่รู้ก็ต้องเรียน เรียนจากคนที่เขาทำได้แล้ว คนที่เขาประสบความสำเร็จ ว่าเขาทำยังไงเขาถึงได้แบบนั้นน่ะ แบบที่เราอยากได้อ่ะ อืม เขาก็จะบอกเราได้ เพราะเขาทำสำเร็จแล้ว ไม่ใช่ไปฟังคนที่อ่าไม่ได้ทำ ไม่ได้สำเร็จ ทำแล้วเลิก แล้วก็มาบอกว่ายาก มาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เขาไม่เคยสำเร็จไง เขาเลยบอกเราไม่ได้ว่าทำยังไงถึงจะสำเร็จใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จเท่านั้นนะครับ ในทำคนที่สำเร็จใน แอมเวย์ เนี่ย ซึ่งก็มีอยู่เต็ม YouTube เลยอ่ะ <laughs> ก็เลือกฟังดูดิ เปิดดูคนที่แบบเป็นเพชร เป็นมงกุฎทูต เป็นอะไรอย่างเงี้ย ลองฟังวิธีคิดเขาดู จับใจความ ตั้งใจเรียนนะครับ ถ้าสมัครเข้ามาแล้ว หรือว่ามีผู้แนะนำแล้วอะไรเงี้ย ก็คุยกับ upline ของตัวเองนั่นแหละ upline ที่ active และเข้าใจธุรกิจนะครับ ที่เขาทำงานจริงจัง ที่เขาประสบความสำเร็จด้วยก็ดีนะครับ อ่า ก็เขาจะได้บอกวิธีทำที่ถูกต้องนะครับ อันนี้บอกคนที่รู้สึกว่าไม่มีต้น มีความกังวลอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะสมัครเข้ามาทำ เพราะยังติดเรื่องว่าไม่มีทุนกับประสบการณ์ แล้วก็กังวลเนาะว่าเริ่มต้นยังไงบ้าง ทำได้ไหม ถ้าครึ่งปีแรกเนี่ย เราแค่เรียนรู้อย่างเดียว จัดเวลาเรียนรู้ ยังไม่ได้ใช้สินค้าก็ไม่เป็นไร ก็เรียนรู้ก่อน ไม่มีเงินเลย สมมติว่ารายได้เป็นศูนย์บาท ไม่มีเงินเลย ไม่มีเงินจะกินข้าวอะไรเลย แต่มี มือถือหรือคอมพิวเตอร์ที่ดูคลิปนี้ได้อะ <laughs> เรียนรู้ได้ไหมแสดงว่าเรียนรู้ได้ใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นเรียนรู้กรอบความคิดเราจะได้เปิดเราจะได้เห็น possibility เห็นความเป็นไปได้เยอะๆเห็นหนทางว่าเราจะทำไงให้ออกชีวิตออกจากชีวิตที่เป็นอยู่ตรงเนี้ยออกจากชีวิตเดิมๆที่มันไม่มีทุนไม่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่ได้อะไรสักทีอ่ะอยากออกไหมเบื่อยังชีวิตแบบเนี้ยถ้าเบื่อแล้วแสดงว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วถ้ายังไม่เบื่อเราก็อยู่ที่เดิม อ่า อ่านะครับก็เรียนรู้เนาะช่วงครึ่งปีแรกเรียนรู้เยอะๆเรียนรู้อะไรบ้างเรียนรู้อะไรบ้างนอกจากอ่าสินค้าใช่ไหมครับสินค้าเราเรียนรู้ด้วยการใช้ได้เลยเรียนรู้แผนธุรกิจ เรียนรู้แผนรายได้ทำความเข้าใจกับแผนรายได้ของธุรกิจ แอมเวย์ เยอะๆนะครับเรียนรู้จนเราเขียนและเล่าได้อะ จุดนั้นน่ะ เขียนในกระดาษแผ่นเดียวแล้วเล่าแผนธุรกิจได้เมื่อไหร่คุณจะมีรายได้แล้วธุรกิจ แอมเวย์ จะง่ายทันทีนะครับถ้าวันนี้ยังเขียนแผนไม่ได้ยังเล่าแผนธุรกิจไม่ได้แสดงว่าคุณยังทำธุรกิจไม่เป็นยังไม่รู้จัก แอมเวย์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องยุ่งกับใครไหมการเรียนรู้ฟังไฟเสียงหรือจะลองใช้สินค้าดูแล้วก็ ลองฝึก เขียนอะเออหรือลองเข้า meeting อะต้องยุ่งกับใครไหมตัวเองคนเดียวเลยใช่ไหมครับไม่ได้ยุ่งกับใครไม่ได้ชวนคนไม่ได้ขายของเลยเพราะฉะนั้นทำได้ไหมครับอืมทำได้ไหมมีใครทำไม่ได้ไหมแค่เรียนรู้เนี่ยแบ่งเวลามาเรียนรู้แบบโอ้ฉันทำไม่ได้ฉัน ไม่สามารถเรียนรู้อะไรเพิ่มได้แล้ว ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนยี่ห้อยาสีฟันได้เปลี่ยนยี่ห้อสบู่ได้มีใครทำไม่ได้ไหมครับอืมทุกคนทำได้เนาะอ่ะถ้าทำได้ก็ทำเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าใจธุรกิจมากขึ้นแล้วไม่มีต้นทุนเราก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นแล้ว ไม่มีประสบการณ์แต่เราก็จะมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นมีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับนี่คือคำแนะนำในช่วงครึ่งปีแรกที่อยากให้คนใหม่ที่ยังไม่ตัดสินใจหรือยังลังเลที่จะสมัครอยู่ลองคิดดูนะครับมันเรื่องง่ายนิดเดียวเองแต่แค่ว่า ใจเราอ่ะมันยังไม่เปิดเปิดใจก่อนอืม